ก็ต้องขอกล่าวสวีดัสสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมช่อง Lemon โอ เอ็น กันเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงนะครับที่เราได้เติมไปหมดไป หนึ่งพัน เพชรนะครับผมนะมาม่าทั้งเดือนแน่นอนนะครับผมนะจังหวะนี้ นะครับผมสิ่งที่เราได้มานะครับเติมไป หนึ่งพัน เพชรนะครับผมก็จะมี นี่ครับผม skin รถนะครับผมรถสปอร์ตนะครับผม skin อย่างจ้าบครับผม แล้วก็ skin ปืนด้วยนะครับบอกเลยนะว่าแบบถูกใจผมเลยครับผมนะแล้วก็ของรางวัลอีกมากมายรวมมูลค่า หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมกับชุดนี้นะครับผมนะ แล้วก็สำหรับใครที่เติมล่วงหน้าก็จะได้เอ่อนี่ครับผม นี่นะ สำหรับใครที่เติมล่วงหน้านะครับผมเราก็ทำการเติมไปแล้วครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับผมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอใส่ชุดก่อนนะ มันก็จะได้แว่นตายูไดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่แว่นตาหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับผมนะ ผมเรียกอย่างนั้นแหละดีละ <laughs> แต่ผมไม่ใส่ครับผมมันมองไม่เห็นมันมืดเกินไปนะครับผมนะส่วนกางเกงเราจะขอเปลี่ยนใหม่ก่อนดีกว่านะมันเทื่อท้าเกินไปอ่ะเออไหม ว่าไหมผมเอาเป็นกางเกงนี้ดีกว่านะครับผม ส่วนรองเท้าก็จะเป็นนี่ครับผม เอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องรองเท้านี้ครับผมนะ แล้วก็เราก็แต่งตัวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะเราเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่น ในโหมดเอ่อ ทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมก่อนจะเริ่มเกมนะครับผมเดี๋ยวเราขอเล่นกับคนดังก่อนนะครับผมนะคนดังแปดสิบแปดซับนะครับผมขอบคุณที่สนับสนุนเรามาตัดโดยแต่เราจะไม่รู้ว่าลงที่ไหนดีนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลงเป็นที่หอนาฬิกาฟาเรนไฮต์เลยดีกว่านะครับผมโอเค นะก็หวังว่าคนจะไม่เยอะนะครับผมนะหวังว่าเราจะน่าจะพอไหวแหละอืมนะผมก็เพิ่งเติมสีขั้นสูงมาเอามาลองนะครับผมนะส่วน skin รถเนี่ยก็กินขาดแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะพยายามเก็บสีขั้นสูงไปเรื่อยจนถึงนี่นะ แต่ว่าเราเพิ่งเติมไป หนึ่งพัน เพชรนะครับผมนะคือถามว่าสีขั้นสูงคุ้มไหม บอกได้คำเดียวว่าคุ้มครับผมนะคือได้ของเยอะมากพันเพชรคือคุ้มมากครับผมนะ คือคุ้มสุดๆครับผมแต่ของแต่ละอย่างเนี่ยคือได้มานี่คุ้มมากกับ skin รถเนี่ย คือรวมมูลค่าก็เยอะอยู่นะผมว่า เดี๋ยวเราจะลงเป็นที่เอ่อเดี๋ยวเราจะลงอยู่ที่หลังคาเอ้ยไม่ใช่หอนาฬิกาเออเอารัดปืนพี่ทำไมเนี่ยฮัลโหล โอ้โหปืนพี่เดี๋ยวเราจะหาปืนก่อน ไม่มีปืนอยู่ไม่ได้นะครับผมนะ วี เอส เอส นะครับผมที่เราใช้นะ หลักๆผมจะใช้เป็นเอ่อ เอาง่ายๆปืนไหนใช้ได้ผมก็ใช้ไปหมดแหละเฮ้ย เฮ้ยคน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 ระวังระวังนะ ในบ้านในบ้านนะครับผมระวัง แตกแล้วครับผม เกือบตายครับผม วี เอส ผมเล่นไม่ถนัดนะผมผมเล่นไม่ถนัด วี เอส อะ โอเคมา ได้แล้วครับผม skin ปืนที่มันได้มานะครับผมถือว่าคุ้มนะ มันอาจจะไม่เพิ่ม stack นะครับแต่มันก็เล่นได้อยู่นะมันก็สวยนะผมว่า คือ skin มันสวยดีครับผมถึงมันจะไม่เพิ่ม stack ก็ตามเถอะ นะผมว่า skin เนี้ยสวยสุดแล้วซีซั่นเนี้ยสวยมาก skin สวยมากครับผมนะ ครับผมร่วงแล้วหนึ่ง แต่ครับผม คืออ่าผมว่ามัน ซีซั่นนี้ก็คือแบบมันดีนะผมว่า คือผมว่าซีซั่นนี้มันดีนะครับผมนะอืม อาจจะมีเสียงขัดอาจจะมีเสียงเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บซิกนี่ก่อน เดี๋ยวเราจะขอตัด เดี๋ยวเราจะขอตัดคลิปสักครู่นะครับผม โอเคนะครับผมเราก็ได้เก็บมาประมาณอ่าหกคิวแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็ได้ประมาณหกคิวแล้วนะ คือที่ตัดคลิปก็คือมีเสียงเข้ามาแทรกนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่มันพระเจ้าจอร์จมัน มันเชี่ยมาก จริงคือแบบเวลาเราทำคลิปอะไรเงี้ย มันจะมักจะมีเสียงเข้ามาแทรกนะครับผมนะ อ่าครับผมจังหวะนี้ยังไง ยังไงรู้รู้สึกว่าเราเราจะเจอบอทนะ หัวหนึ่งเม็ด สองครับผมแตกครับผม อ่ากระสุน เอส เอ็ม จี ผมจะหมดแล้วอ่ะเฮ้ยมีอีกตัวมีอีกตัวข้างหน้าครับผมข้างหน้าตัวหนึ่ง น่าจะเป็นบอทนะผมว่า น่าจะเป็นบอทครับผม อุ้ยหลังก็มาหลังก็มาครับผมหลังก็มา เยอะมากครับผมคนเยอะมาก ลวงก็หนึ่ง ล้มแล้วต้องซ้ำนะผมว่า แต่ครับผม คือผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะครับผมนะแต่ก็ฝีมือก็พอได้อยู่แหละอืมก็พอได้อยู่ ได้แตกก่อนเพื่อนเนี่ย แตกเรียบร้อย เอาเลือดมันเหลือน้อยๆมันก็ตายสิครับผม บอทก็แปลกนะครับผมเลือดเหลือน้อยก็มายิงเราเนี่ย โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะหาคนกันต่อนะครับเอ้ยกระสุน เอส เอ็ม จี ผมจะหมดแล้วอ่ะผมจะต้องไปหาของแล้วอ่ะ ต้องไปต้องไปเก็บกระสุน เอส เอ็ม จี มาใช้แล้วครับผมนะ โอเคครับผมจังหวะนี้เจอคนข้างหน้าครับผมยังไงครับผมเรียบร้อยหัวแตกครับผม เกือบตายครับผมนะเราเราเก่งกับหมาซ่ากับบอทครับผม นี่คนก็จะเหลือประมาณสิบแปดคนนะครับผมนะซึ่งเป็นอะไรที่มัน สบายครับผมมั้ง มันก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแหละครับผมนะ คือยิ่งคนน้อยมันจะยิ่งจะมีคนเก่งๆมากขึ้นนะครับผมเฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี ข้างหน้ามีครับผม ลวงแล้วหนึ่ง แต่ครับผม ขับผ่านหน้าบ้านทุกวันครับผม อ่าตรงไหนเนี่ยกระสุนหมดยังเนี่ย คือปืนชาร์จเนี่ยเป็นปืนที่จำเป็นสำหรับ การที่เราจะเล่นโหมดทั่วไปนะครับผมหรือ สี่ วี สี่ นะครับผมซึ่งมันเอาไว้ใช้ยิงระยะประชิดนะครับผมนะ ผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็นต่อเรามากๆเลยแหละครับผมนะหมวกสาม อะไรบ้างกระสุน เอส เอ็ม จี นะครับผมนะ เฮ้ยข้างหน้าเจอคนครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมสับตะโขบผม สับตะโขบผมไอ้นี่น่าจะเป็นคนนะครับผมน่าจะเล่นเก่งอยู่นะผมว่า ครับผมยังไงครับผมเดี๋ยวเราจะไปชาร์จเลยนะครับผม ไม่มีคำว่ารีรอครับผม ยังไงวิ่งไปเข้าบ้านนะครับผมยังไง คือกระสุนไอ้เอ้ยไม่ใช่ไอ้วอลเราไม่มีนะตอนเนี้ย ยังไงครับผมจะโดนดักไหมเนี่ย แตกหนึ่ง ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บของกันก่อนดีกว่าผมว่า มีข้างล่างมีคนยิงกันนะผมนะเดี๋ยวเราจะใจเย็นก่อน กระสุนกระสุนนี่จำเป็นเลยครับผมนะ โอ้ยปืนนี้ระยะใกล้นี่แรงนะครับผมนะเจอระยะใกล้ทีนี่แบบตายหาตายโหงเลย โอเคมา ข้างล่างจะมีใครไหม ข้างหน้ามีครับผม ตัวนี้สับตะขบไปครับผม ยิงครับผมแตกครับผม คือเราอาจจะไม่อัดหัวไปตลอดนะครับผมนะอัดตัวบ้างแหละครับมีมีบ้างมีบ้าง ก็ต้องมีอัดตัวบ้างแหละโอเคครับผมข้างหน้ามีอยู่ครับผม หัวแตกครับผม มาครับผมข้างหน้าอีกตัวหนึ่งครับผมยังไงยังไงเราจะสู้ไหวไหม เอาละครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผม อ้าวโดนยิงหมอบไปแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ไม่ให้ผมยิงหน่อยเหรอคุณโอ้ โอ้คุณโอ้จันทบุรีคุณโอ้จันทบุรีจำเออชื่ออ่านยาก โอเคกระสุน เอส เอ็ม จี นะครับผมจำเป็นต่อเรามากๆเลยนะครับผมนะ ซึ่งเราจำเป็นต้องใช้มันนะครับผมกระสุน เอส เอ็ม จี นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนชาร์จของเรานะครับผมนะ แต่มันก็ใช้ดีนะผมว่า โอเคครับผมผมคิดว่าน่าจะเราน่าจะเจอเจออ่า pro player แล้วครับผมนะ ice wall ตอนนี้เราไม่มีนะครับผมมันเป็นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ลำบากมากในการที่เราจะเล่นนะครับผมถ้าเราไม่มี ice wall ice wall เออ คือผมชอบเรียก ice wall เออ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับผม โอเคคนอยู่ตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ผมมันจะเห็น pro player แถวๆนี้นะ นั่นไงผมมาแล้ว แตก มั้ง โอ้โหนึกว่า pro player จบแล้วจบแล้วโอ้โห ไม่ได้นะไม่ได้โอกาสในการที่เราจะเจอมหาเทพนะครับผมนะหรือ pro player นั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันจะ ทำให้เราเล่นยากมากขึ้นอ่ะ ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวครับผมนะ ถ้าคนนี้เป็น pro player นี่คือแบบอือหือบอกเลยนะครับว่าชีพหายนะครับผมนะ นั่นไงข้างหน้า โอเคนะครับผม เราก็ได้ที่หนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะคือแบบอือหือเก่งกับหมาซ่ากับบอทต้องช่องผมแล้วแหละครับอือหือ นะ คือวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับวันนี้เราขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย